สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชิบะคุกชิบะครับ
ชิบะคุก
ไรครับ
แอมมี่ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มีห่อหมกไข่แมงดา แล้วก็ไข่ดาว กินกับพริกน้ำปลา โอเคครับ ก็เริ่มกินกันเลยดีกว่า
อืมอันนี้เหมือนถ้วยข้าวหมาเลย
อร่อยไหมคะ ข้าวเปล่าอ่ะ
อะไรอะไรเหมือนด้วยข้าวหมาเลย
จานญี่ปุ่นเสียหมดเลย
พอแล้ว ไข่แมงดาดูดิ
อือหือ
นี่เฮียไรตักไข่แมงดาไป
ชูชูไล่ตักขึ้นมาใส่ช้อนชูเสร็จแล้วเข้าปากเลยแล้วเอาข้าวตาม
ยังนะ
อืมไม่เอามันเผ็ดนะทำไมหมากินเยอะจังอ่ะ
ห่อหมกย่าง
ไข่แมงดา อืม
อื้อหือของเฮียน้ำปลาอย่างเดียวโอเคไหมอืมราดไป
ของฉันขอพริกด้วยนะ
นี่ของเธอยังต้องแบบนี้ อ
ไข่เจียว
ื ม เธอสองคนจะเอาไข่อะไร มีแบบสุกกับแบบไม่สุก
อืม แบบไม่สุก
ไม่สุก
อ้าว
อุ้ย
อืม
อ้าว
ไม่เฮียเราก่อน
จุบ
นี่หิวแล้วครับ
จุบน้าอ้าว
รอผมนะครับ
อ้าวตกมันตก
ต้องราดพริกน้ำปลาไว้ไหลเนี่ย
อ้อม ลาดให้ไรสิ ว้าว
ของมาต้องพริกนิดนึง
เดี๋ยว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 ขอเยอะกว่านี้หน่อย
สาม อ่ะ ตักไข่ขึ้นมาก่อน
มันไม่แซ่บใช่ไหม
อือฮึ
อื้อหือ
ข้าวไข่ดาวราดพริกน้ำปลา อืมอืมไม่เค็มไปเหรอ
อืม
ชอบใส่หอมแดงเฮียอะไรเอาหอมแดงไหมอร่อย
อืมหอมแดงใส่แล้วอร่อยนะ
หุยไข่แมงดาตรงนี้อะไรเนี่ย
เคี้ยวพริกโคตรเผ็ดเลยอะ
อืมโคตรเผ็ดโคตรเผ็ด
เอออร่อย
อือหือก็ไลเยอะเกิน
มัมมัม
ไอ้ไลมือสั่น
อร่อยผักอ่ะ
ผักในนี้ไม่อร่อยอ่ะ มันขมๆอ่ะ
ก็เอาออกเลย
แล้วเคยกินแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบยอ
ไม่โหระพา
เอ้า ไม่ใช่ใบยอเหรอ
โหระพา
ไข่เยอะมาก
อืม
อื้อหือกินไปกินมาก็เผ็ดเนาะใส่พริกน้ำปลา
อืม
กินไปกินมาไรยิ่งยิ่งกินยิ่งไม่เผ็ดอ่ะ
นิดนึง จริงเหรอ
อืมเนี่ยไรไม่เผ็ดเลยตอนเนี้ย
ใช่เหรอ จริงเหรอ
ชิมมั้ง
กินแล้วไม่เผ็ดเลยเนี่ย
อืม
อืม
หอมเนอะ
อืม
อือหือ
มันหอมไม่ตองอ่ะ เพื่อนๆดูไข่แมงดานี้อื้อหือคำนี้เราสุดฟิน
ทำไมเล็กกินแล้วมันไม่เผ็ดเลยอ่ะ
ป๊ากินแล้วป๊าเผ็ดนะ
ไม่เผ็ดจริงๆเหรอ ถามจริง
จริงๆเดี๋ยวกินให้ดู
เหรอ
กินกับข้าวหรือเปล่าก็เลยไม่เผ็ด
อืมกินข้าวแล้วมันจะไม่ค่อยเผ็ด
อืม ทำไมวารู้สึกว่าเผ็ด
เนี่ย
นั่งให้กำลังใจ
เห็นไหมอื้อหือ
อื้อหือ
ไข่แมงดาเน้นๆ มันมีอยู่กระจุกเดียวเท่านั้นแหละ ส่วนตัวฉันนะฉันชอบแบบย่างมากกว่านะ
อืม
ฉันว่ามันหอมอะ
มันหอมใช่
อร่อย.